สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มใต้กันนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะพริกแกงนะคะ พริกแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กะปินะคะ แป๊บ นะคะพริกแกงกะปินะคะ แล้วก็หยุดไว้ก็แค่นี้นะคะ แล้วก็เราจะไปหม้อไป ตั้งไฟนะคะ อ่ะเมื่อกี้เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็จะมีปลาเค็มนะคะ แกงส้ม ปลาเค็มใส่นี่นะคะ หัวไชเท้านะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่มะขามเปียกกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าตามนะ หัวไชเท้าสุกค่อยใส่ปลานะคะ เมื่อกี้ปลาน้อยไปก็แล้วปลามาเพิ่มนะคะ ปลาเค็มปลาทูกังนะคะ แล้วก็รอ รอหัวไชเท้าสุกอีกนิดหน่อยนะคะ เราค่อยใส่ปลาเค็มลงไปนะคะ อ่า เราทิ้งไว้สักพักจนหัวไชเท้าสุกนะคะ หัวไชเท้าสุกเดี๋ยวเราก็ใส่ ปลาเค็มนะคะ ก็ทิ้งไว้ สักพักนะคะ ให้ มันเดือดกะว่าปลาเค็มสุกนะคะ ก็ปิดไฟได้นะคะ อันนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ อ่า เดือดแล้วนะคะ หัวไชเท้าสุกแล้วปลาเค็มสุกแล้วนะคะ หัวไชเท้าสุกก็จะออกใสๆนะคะ ไม่มีขาวๆข้างใน ก็ลองชิมดูเอารสชาติที่ชอบนะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็ เติมมะขามเปียกหรือว่าเติมน้ำมะนาวไปอีกหน่อยก็ได้นะคะ แต่ชิมแล้วโอเคค่ะ สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้ เดี๋ยวก็ยกลงนะคะ แค่นี้เองนะคะ แกงส้มใต้นะ แกง ส้มหัวไชเท้าใส่ เค็มนะคะ ปลาทูกังนั่นเองนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ดูก่อนปลาเยอะไหมนะคะ ปลาเยอะนะคะ